โอเคค่ะพี่มิวค่ะพูดถึงงานวันนี้นะคะ Memory ของเรา
ครับผมก็งานเป็น fan meet วันเกิดครับผมธีมชื่อ Memories ก็จะเป็นเตรียมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความทรงจำตั้งแต่ที่ผ่านมาเอามาโชว์ในวันนี้ครับผมทั้งเรื่องเพลงทั้งเรื่องกิจกรรมต่างๆ ก็หวังว่าทุกคนที่มางานจะสนุกกันครับ
การเตรียมตัวเราของเราหนักแค่ไหนครับการจัดงานครั้งนี้
โหตัวตัวธีมทุกๆอย่างเนี่ยมันถูกทำมา เกี่ยวเนื่องกับตัวปฏิทินด้วยครับที่เป็นคอนเซปต์ที่ใกล้เคียงกัน ก็จะเตรียมมาตั้งแต่ช่วงธันวาแล้วใช้เวลาสองถึงสามเดือนเนี่ยครับผมแล้วก็เนี่ยเพิ่งกลับจาก fashion week มาระหว่างกลับก็นั่ง นั่งดูคลิปซ้อมอะไรต่างๆมาเรื่อยๆครับผมแล้วก็มาซ้อมเมื่อวานแล้วก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเมื่อกี้ก็ run through เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่าจะได้ enjoy กันนะครับ
แฟนๆจะได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมไหมคะเพราะพี่มิวมีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอด
โหแน่นอนแน่นอน มีมีเพลงใหม่หลาย ๆ เพลงที่ยังไม่เคยได้ร้องครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดี แล้วก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างตรงกับธีมมาก ๆ เพราะว่า มันมีเรื่องราวหลาย ๆ เรื่องที่เคยเล่าไป แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบมีความเกี่ยวเนื่องกับเพลง เลยเป็นโอกาสที่ดีแล้วแหละได้เอามาร้องในวันนี้ก็หวังว่าจะชอบกันครับ
แน่นอนว่าแฟนต้องมีส่วนร่วมแน่ๆแฟนๆมีส่วนร่วมกับเรา
โหแน่นอนแน่นอนจะมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่ได้ทำร่วมกับแฟน ๆ ภายในวันนี้ด้วยครับผมก็ น่าจะสนุกกันแน่นอนครับ
สองรอบจะต่างกันไหมคะมิว
แตกต่างกันแน่นอนครับผมตัวเพลงก็จะต่างกันครับผมแขกรับเชิญก็จะต่างกันด้วย
เอ้
ใช่
ยแขกรับเชิญ
Costume ล่ะคะ costume
เอา costume ต่างกันแน่นอนอยู่แล้วครับผมชุดเยอะ
เตรียมไว้ยี่สิบชุด
ตามปกติ
เออ
<laughs> แต่
รอบละกี่ชุด
ผมไม่รู้เหมือนกันนะมีพี่สไตลิสต์อยู่ไหมครับ <laughs> ฝากเบิกตัวพี่สไตลิสต์หน่อย
เอออ่ะเมื่อกี้พูดถึง guest แล้วยังไงคะจะ
ครับ
spoil หรือบอกใบ้อะไรนิดหน่อยได้ไหม
จะ spoil ได้แค่ เป็นคนละคนกันแล้วกันครับผม
อ่า
แล้วก็ มามาจอยในเพลงที่แตกต่างกันด้วย แล้วก็มี guest พิเศษด้วย
อุ้ย
เรารู้จักกันอย่างดีเลยใช่ไหมคะ guest คนนี้
อยากกันอย่างดี
จะเซอร์ไพรส์ประมาณไหนคะแบบลอง react หน่อยคิดว่า
เดี๋ยวมีคนหนึ่งอะเซอร์ไพรส์มากๆแน่ๆเลย
เอ้
เออ
เดี๋ยว
ย
ให้มาถ่ายรูปด้วย
เออ
<laughs>
คนนั้นใช่คนที่เราเห็นอยู่บ่อยๆไหมคะในช่วงนี้
ก็ได้เห็นบ่อยเหมือนกันนะครับ
เออ
เออ เออ
เออ
รอติดตามแต่รอบไหนไม่บอก
เอออ๋อรอต้องลุ้นเองด้วย
ต้องลุ้นเองด้วย เพราะสองรอบไม่เหมือนกัน
คนคนนั้นใช่การเปิดตัวไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่กูอุ้ย
อุ้ย ระวังหน่อยนะ
อุ้ยไม่
เออ
จังหวะไม่ดีเลยนะไม่เนี่ย
พูดถึง เราใกล้จะครบอ่าสามสิบสองกะรัตแล้ว สามสิบสาม
อุ้ยลดอายุให้
อุ้ยเราอยู่ให้หนึ่ง
ยี่สิบสามได้ไหม ก็ใกล้ถึงวันเกิดแล้วครับผม ก็จัดล่วงหน้า สี่วัน
อืม
ก็เดี๋ยวหลังจาก งานวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็จะมีการที่แบบเหมือนได้ทำบุญวันเกิดร่วมกับแฟนๆด้วยครับ ที่วัดกู้ ก็ฝากเชิญพี่ๆไปด้วยนะครับผมทำบุญร่วมกัน
แล้วก็บอกว่าเราเติบโตอย่างเป็นที่อย่าง แข็งแกร่งเลยพี่มิว
ใช่ไฟแล้วก็ไวน์เลย ยิ่งพอนานๆยิ่งอร่อย
เออ
เออ เอาเป็นเออเป็นยังไงพอแบบมันขึ้นมาปีที่แบบสามสิบเท่าไหร่นะ
ในช่วง สามสิบสาม
ยี่สิบสามได้ไหมอย่า
อ่า <laughs> ยังไม่จบ
ทำไมขยี้กันจังเลย ก็ก็รู้สึกว่าเหมือนพอยิ่งโตขึ้นเราก็ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นครับผมในด้านชีวิตต่างๆในวิธีการทำงานแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วยก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้เติบโตมาแล้วก็อยากขอบคุณทุกๆคนที่คอยอยู่รอบข้างตลอดเวลาเลยครับ
อืม เราคาดหวังของขวัญวันเกิดจากใครเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่ได้คาดหวังถ้าคาดหวังมากสุดก็หวังว่าทุกๆคนที่ได้มางานจะสนุกแล้วก็ enjoy ด้วยกันครับ
อืม หรือถ้าไม่คาดหวังเรามีของขวัญวันเกิดให้กับตัวเองไหมคะ
คือยังไม่ได้หาเลยเดี๋ยวต้องไปหาก่อน
อืมคิดว่าสิ่งปีนี้เราอยากได้อะไรเป็นเป็นของที่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่หรืออะไรยังไงบ้าง
โกโกในปีนี้
โกในปีนี้เหรอครับไม่รู้ไม่ได้มีอะไรส่วนตัวเลยแต่แต่หมอดูบอกว่าจะได้ซื้อบ้าน
เออ
<laughs> เชื่อหมอดูดีไหมเนี่ย
เชื่อได้
ก็เชื่อตลอด
อ๋อเหรอ <laughs> เชื่อตลอดใช่ไหม
เออ
จบจบคืนนี้โทรหาหมอดูก่อนปีนี้เป็นไงครับยังไม่ได้อัปเดตกับหมอดูเลย
ซึ่งซึ่งเขาบอกว่าน่าจะสมหวังในเรื่องบ้านในเรื่องความสำเร็จนี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับผมปีนี้ก็เขาบอกว่าไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ก็ไม่มีปัญหาก็ดีแล้วครับ
อืมใช่
เพราะว่าด้วยความที่เรารู้สึกว่าเหมือนตอนนี้คือทุกอย่างมันคือพร้อมมันคือเรามีทุกอย่างที่เรารู้สึกว่า happy แล้วอะมันก็เลยไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มอีกมากมาย
ใช่ก็ถ้าถ้าโฟกัสมากขึ้นก็เป็นเรื่องงานนี่แหละครับผมเพราะว่าอย่างอย่างที่ทุกคนทราบกันช่วงปีที่แล้วเนี่ยก็มาเน้นหนักทางเรื่องการแสดงปีนี้ก็จะมีงานแสดงแบบอื่นๆที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็เป็นบทที่เรารู้สึกว่าหุยอยากเล่นมากๆอะดีใจมากที่ติดต่อมาแต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะได้เล่นไม่เล่นยังไงนะครับแต่ว่าก็หวังว่าจะได้เล่น
อืม
หลายๆโปรเจกต์เลยที่ติดต่อมาในปีนี้
บทบาทมันแตกต่างไปจากเดิมไหมคะที่ติดต่อมา
แตกต่างแตกต่างเพราะปกติเวลาเวลาที่รับละรับละครหรือว่าหนังซีรีส์ต่างๆเนี่ยจะชอบเล่นอะไรที่ไม่เคยเล่น
อืม
หรือว่าได้ลอง skill อะไรที่เราไม่ได้ทำปกติมาก่อนอะไรเงี้ยก็มีอันหนึ่งที่เจ๋งมากเหมือนกันหวังว่าจะรับ
อืม อืม
จะได้รับนะครับ
เออ
อืม
อย่างตอนนี้ที่รับไว้แล้วอะมีอะไรยังไงบ้าง
ที่รับไว้แล้วมีช่วงปลายปีก็ก็หลายโปรเจกต์เหมือนกันแต่มีหนึ่งโปรเจกต์ที่แทรกมาช่วงต้นปีก็หวังว่าจะได้รับ
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อันนี้คือคือเรารออะไรก่อนที่ที่
รอเขา confirm หรือว่ายังไง
รอรออะไรหรือรอเวลาตัวเองหรือรอคิวอะไร
ก็ก็รอรอรอ confirm ครับผม
เออ
ครับหลักๆก็เรื่องค่าตัวนี่แหละครับ <laughs> พูดเบาๆ
เออ
ต้องปรึกษาหมอดูก่อนไหมคะ
ไม่ต้องปรึกษาครับปรึกษาเขาว่า <laughs> พี่เขาอยากให้เล่นหรือเปล่า
คำถามวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเราได้ไปเฉลิมฉลองวันแห่งความรักยังไงบ้างคะ
<laughs> ครับ ก็ตอนนั้นอยู่นิวยอร์กครับผมก็ก็ไปทำได้เท่าที่ทำได้
ซึ่งตอนนั้นเราก็ถือว่าเป็นการเฉลิมฉลองพร้อมกับการทำงานด้วยถูกไหมคะ
ใช่ทำงานทำงาน ก็ไป fashion week มาก็สนุกมากๆเลยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็ได้เจอใครใหม่ๆ เยอะมากๆเลย แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่สั้นมากๆเลยนะ เพราะว่าไปแค่สามคืนก็กลับมาแล้วครับ เดินเดินทางก็นี่แหละ เดินทางก็หายไปสองวันแล้ว
อืมเขาบอกว่านิวยอร์กหวานมากอันนี้จริงไหมคะ
หนาวมากได้ไหมหิมะตกด้วย
อ๋อเหรอ
ไปคือเหมือนไปเจอเพื่อนๆที่นู่นครับเขาบอกเนี่ยเหมือนอากาศแบบมันเริ่มอุณหภูมิอบอุ่นขึ้นมาแล้วแต่พอมาปุ๊บหิมะตก
อ่า
<laughs> พายุหิมะเข้า
อ่า
ยิ่งหนาวแบบนี้ยิ่งต้องมีคนกุมมือไหมคะ
อุ้ยพยายาม
ใช่ครับ
ให้อุ่นๆอะไรอย่างเงี้ย
มาก
เออ
มากเลยไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
พย เออพยาชงไม่ไหวแล้วนะ
ชงเข้มเลย
เอาเอาเป็นว่าเสื้อหนาวก็อุ่นดีครับ
เอ้ยดีไหมล่ะพี่มิว
เรามีเสื้อหนาวเฉพาะตัว
อุ้ยมีเสื้อหนาวส่วนตัว
ส่วนตัว
เออ
อ๋อ
ซึ่งการทำงานเป็นไงบ้างคะตอนนั้น
อันนี้เป็นบาร์เทนเดอร์หรือเปล่า <laughs> ก็การทำงานราบรื่นดีครับผม ก็ทำงานกับ Michael Kors ก็เป็นครั้งแรก แต่ว่าอยากอยากจะบอกว่าไอ้ runway look ต่างๆ หรือว่าที่จะมาในซีซั่นเนี้ยหูเสื้อผ้าดีมาก
อืม
ไปดูก็ชอบหลายๆตัว
เราได้มีการติ๊ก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 แล้วก็เตรียมซื้อเลยไหมคะ
ก็นั่งแบบเวลาเดินผ่านก็นั่งอุ้ย cap ว่าเอ้ยชุดไหนสวยนะชุดไหนสวยนะอะไรเงี้ย
เออ อืมช้อปปิ้งเต็มที่
ช้อปปิ้งไม่รู้ว่าถึงเวลาจะได้หรือเปล่า
อืม
งั้นฝากถึงแฟนๆทั้งสองรอบ
กับแบบเออแฟนมีตวันนี้เออ
ครับผมก็อยากจะฝากถึงแฟนๆทั้งสองรอบเลยนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งธีมชื่อ Memories ก็จะเป็นการที่เราได้ย้อนไปในความทรงจำต่างๆ ตั้งแต่เกิดมาเป็นยังไงบ้างถึงปัจจุบัน แล้วก็เขาเรียกว่าสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง ก็อยากจะทุกคนฝากทุกคนติดตามด้วย แล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้สนุกกันครับทั้งสองรอบเลย ก็มีไลฟ์ด้วย ก็ enjoy นะครับทุกคน
ฝากถึงแฟนๆหน่อยค่ะที่มาติดตามเราตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้เลยก็ไม่รู้แล้ว
อะไรไหม
ผมก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากเลยครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันเลย แล้วก็ในอนาคตด้วย ดีใจมากๆจริงๆที่เราได้มาเจอกันนะครับ แล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับผมวันนี้ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ก็มาสนุกกันเยอะๆนะครับ เต้นได้เต้นนะครับวันนี้
จะมีจะมีแบบซีนแบบว่าซึ้งน้ำตาไหลอะไรยังไงไหมคะมันต้อง
ไม่รู้เหมือนกัน แต่เพลงก็
ไม่รู้ เออ
ก็ตั้งใจเลือกเพลงที่เข้ากับบรรยากาศมาด้วย
อ่า
ก็หวังว่าจะจอยๆกันนะครับ
เออ
อนุญาตให้เต้นได้วันนี้
อ๋อเหรอได้ได้เลย
<laughs> มันเมื่อไหร่ลุกได้เลย
อ่า
จริงเหรอเขาให้ลุกได้ปะเนี่ย <laughs> หรือว่าพูดเอง
โอเคค่ะ
ครับผม